สวัสดีครับ ผมตุลจากthatul channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาแนะนำวิธีการเล่นเกม SeederVerse นะครับ เกม NFT นะที่อยู่ภายใต้ของ Seeder.finance นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเขาวางแผนเนี่ยในการทำมาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งเปิดให้เล่นได้จริงนะครับ 25 นี่เอง ซึ่งก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกก่อนนะว่าการลงทุนในเกม NFT นะครับการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงมากนะครับ ดังนั้นขอให้ทุกคนนะครับ ศึกษาการลงทุนให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงทุนนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับจะไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะจะแนะนำว่ามันเล่นยังไงนะครับ เราจะได้มาดูgameplay กันนะครับ ว่ามันน่าเล่นไหมสนุกไหมอะไรอย่างนี้นะครับ เกมนี้นะครับจะเล่นได้นะครับ เราต้องมี NFT ทั้งหมดด้วยกัน 4 ตัวนะครับ ความจริงแล้วตัวเดียวก็สามารถเล่นได้นะ แต่ว่าตัวเดียวเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะชนะใครได้นะ ต้องมี 4 ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ เวลาเราเข้ามานะครับ หน้าเว็บ SeederVerse นะครับ เราก็มิ้นตัวละคร NFT ก่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถหาตัวละคร NFT ของเราเนี่ยได้ 2 ส่วนนะครับ ก็คือ 1 ก็คือกาชาปองนะครับ กดไปที่กาชาปองเราจะใช้ค่าเงินนะครับ ที่ชื่อว่า Leaf นะครับ ต้องใช้ 1,500 Leaf นะครับ ในการมิ้น1ตัวนะครับ ก็เป็นการสุ่มเนาะกับอีกแบบหนึ่งก็คือเข้าที่ Marketplace ครับ แล้วก็เราสามารถเลือกซื้อตัวละครนะครับที่ Marketplace ได้นะครับ ซึ่ง การซื้อใน Marketplace เนี่ยเราจะจ่ายเป็น BUSD เลยนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะซื้อหรือว่าจะมินก็ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนว่า ตัวละครแต่ละตัวของ SeederVerse เนี่ยมัน มีความสามารถแตกต่างกันนะครับ ตัวไหนที่มัน heal ได้มันก็จะตีไม่ได้นะ ตัวไหนที่ตีได้มันก็จะตีตาม action ของมันนะ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกันสำหรับตัวเนี้ยมันจะบอกว่าโจมตีได้ ใช้ Attack Power 100% Target 1 ตัว แล้วก็จะตีตัวที่อยู่ข้างหน้าสุดก่อนเสมอ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวนี้จะโจมตีตัวด้านหลังก่อนนะครับ แล้วก็โจมตี1 Target นะ ตัวนี้โจมตีตัวที่เลือดเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็จะโจมตี 120%อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันมีความสามารถยังไงนะครับ สำหรับในการซื้อ Leaf นะครับ เราไปซื้อได้ที่ตรง Seeder.finance นะครับ ก็ กดตรง buy ตรงนี้นะครับ ก็จะลิงก์ไปยังตัว Pancake Swap นะครับ แล้วก็ทำการ swap กันเองนะสำหรับราคาอะไรนี้ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ซึ่งใน Seeder.finance นะครับ ตัว Leaf หรือว่าอะไรต่างๆที่เราได้มาเนี่ย สามารถเอาไปลงในฟาร์มได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นฟาร์มเนาะ ซึ่งในการทำฟาร์มนะครับ ตัว tree เนี่ยครับ ตรงตัว tree เนี่ยมีผลกับการเล่นเกมด้วยนะ ก็คือถ้าหากคุณมี tree เนี่ย คุณจะสามารถ regenerate mana นะได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่มี tree เลยเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็การ regenerate ไอตัว energy เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงละ 10 นะครับ ตัวละครมี energy อยู่ที่ 100 นะครับ ก็ใช้เวลา 10 ชั่วโมงในการฟื้นฟูให้ตัวละคร energy เต็มนะครับ เราได้ตัวละครมาแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการ bridge นะครับ ตัวละครเนี่ยเข้าไปสู่เกมก่อนนะครับ การ bridge ตัวละครเนี่ยก็เข้ามาตรงที่ bridge นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีการ bridge 2อย่างด้วยกันคือ bridge token กับ bridge ตัว NFT นะครับ เราก็มาที่ transfer NFT นะครับ จากนั้นนะครับก็ คลิกตรงที่ into SeederVerse นะครับ มันก็จะมีตัวละครที่เรามีอยู่นะครับขึ้นมานะ เราก็กดที่ตัวละครนะครับ แล้วก็ทำการ bridge in เข้าไปนะครับ หรือตัวละครที่เราเอาเข้าไปในเกมแล้วเราอยากจะเอาออกมานะ ตอนนี้คือตัวละครผมอยู่ในเกมหมดแล้วเนาะไม่มีตัวข้างนอกเนาะ เราก็กดตรงที่ out of SeederVerse นะครับ จากนั้นก็กดที่ตัวละครแล้วก็ bridge out ออกมาแค่นี้นะครับ ก็เป็นการเอาตัวละครเข้าสู่ในเกมหรือออกในเกมนะครับ ตรงนี้รวมไปถึงการเอาเงินนะครับ เข้าในเกมแล้วก็ออกในเกมด้วยนะครับ ก็คือ พอเราตีชนะนะครับ เราก็จะได้ตัวเหรียญมาใช่ไหม เราต้องการเอา reward ออกมาเนี่ย เราก็กดตรงที่ out of SeederVerse นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนตัว Seed เข้าไปนะครับ ก็จะมีตัวค่า fee เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5%นะครับ แล้วก็ จะสามารถถ้าเรา withdraw หรือว่าเราถอนออกมาแล้วเนี่ย จะมีcooldown ติดอยู่อีก 15 วันนะครับ ก็คือจะถอนได้ทุกๆ 15 วันนั่นเอง ก็ พอได้จำนวนที่เราต้องการแล้วกด withdraw ออกมานะครับ เราก็จะได้ตัว seed ออกมานะครับ โอเค พอเราตัวละครเข้าเกมไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดตรง play นะครับ ก็จะเข้าในสู่ โหมดของเกม SeederVerse นะครับ ก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะให้ตั้งชื่ออะไรก็ตั้งไปครับ ก็ตรงนี้เราก็ต้องล็อกอินนะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อกับ Wallet เหมือนเกมทั่วไปเลยนะครับ พอเข้ามานะครับ เราก็จะมาเข้าสู่หน้าต่างเกมนี้นะครับ ก่อนอื่นที่เราต้องทำนะครับ ก็คือต้องทำการวางตำแหน่งตัวละครของเราก่อนนะครับ ก็ให้มากดตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นรูปเด็ก 3 คนนี้ครับ สำหรับเกมนี้นะครับจะสามารถวางตัวละครนะครับได้ 2 แถวนะครับ นี่คือ 1 แถว อันนี้คือแถวที่2นะครับ แล้วก็มี 3 คอลัมน์ด้วยกันนะครับ คือหน้ากลางแล้วก็หลังนะครับอย่างที่ผมบอกไปตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ จะตีตัวด้านหน้าเสมอนะครับ ตัวนี้จะโจมตีตัวด้านหลังเสมอนะครับ อยู่ในแถวเดียวกันก่อนนะเราก็ค่อยตีแถวถัดไปนะครับ แล้วก็ถึงกับตัวนี้ตี random นะครับ ก็ตรงนี้ก็แล้วแต่ตัวนะว่าเราเลือกตัวไหนมานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปบางตัวนะครับ ที่มันบอกว่า self heal อย่างนี้อย่างเดียวนะครับ มันก็จะ heal ได้อย่างเดียวนะ คือมันก็จะตีไม่ได้นะครับ ก็เป็นตัวแท้งอย่างเดียวนะครับ เราต้องทำการตั้งตัวละครนะครับ2ทีมด้วยกันก็คือทีม Attack นะครับ อันนี้เป็นทีม Attack นะ แล้วก็ถ้ากดคลิกตรงที่ Attack อีกทีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นทีม Defense นะครับ หรือว่าทีมป้องกันของเรานะครับ สามารถใช้ตัว Attack และ Defense นะครับ เป็นตัวเดียวกันได้นะครับพูดง่ายๆก็คือมีแค่ 4 ตัวละครก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ พอตั้งอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็กด save ไปนะครับ แล้วก็กด Lobby นะครับ ก็เราก็จะมีตัวละครที่พร้อมตีนะครับ สำหรับอีกไอคอนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ ก็จะบอกจำนวนเงินนะครับ ที่เราได้มานะ รวมไปถึงไอเทมต่างๆเนี่ย ซึ่งตอนนี้ตัวไอเทมอะไรต่างๆ นี้ยังไม่มีนะ ในอนาคตจะมีการซื้อยาซื้อไอเทมอะไรต่างๆอีกมากมายนะ ก็รอดูมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็มีอีกอันนึงที่กดได้นะครับ ก็คือ leaderboard นะครับ ก็แสดงนะครับว่าตัวใคร มีสกอร์ที่สูงที่สุดนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นนะครับ ก็คือให้กดไปที่ Arena นะครับ จากนั้นนะครับก็กดที่ Battle นะครับ ตรงเนี้ยแทบจะไม่ต่างอะไรเลยนะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะสุ่มให้เราเลือกอีกทีหนึ่งนะ ก็กดที่ Battle นะครับ ผมแนะนำว่าเลือก ตัวที่มีค่า status น้อยกว่าเรานะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสชนะเราให้เยอะที่สุดนะ จากนั้นนะครับก็จะมี cooldown เนี่ย ตัวละครแต่ละตัวแต่ละครจะมี cooldown พอ cooldown ครบนะครับ เราก็จะสามารถ โจมตีได้นะครับ สามารถ action ได้นะครับ ตามตัวละคร ซึ่งเราจะสามารถเก็บการ์ดไว้ได้นะ ก็คือจะสามารถดองการ์ดแล้วเก็บไว้ก็ได้นะ แต่ผมแนะนำนะ คือกดตีๆไปเถอะ คือให้มัน action ไปเถอะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องดองนะ ในส่วนเนี้ยยกเว้นตัว heal อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเลือดยังไม่ลดยังไม่ต้อง heal ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวตีผมคิดว่ากดตีๆไปเถอะ ไม่ต้องคิดมากนะครับ เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ย ผมว่า ในส่วนที่ยากจริงๆเนี่ยคือเรื่องของการวาง position ตัวละครแล้วก็เลือกตัวละครมากกว่านะ ในส่วนของการเล่นในการคลิกเนี่ย คือพอตัวตีออกมาแล้วก็กดตีไปเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบซีเรียสอะไรมากนะครับ ก็พอชนะแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวถ้วยนะครับ ได้ EXP นะครับ EXP เนี่ยคือถ้าตัวละครเรา EXP เยอะขึ้นนะครับ ก็เลเวลสูงขึ้นก็มีค่า status เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้เหรียญ Seeder มานะครับ ซึ่งถ้าหากเราแพ้เนี่ยเราจะเสียตัวถ้วยนะครับ คืออันดับเรานะ เราก็จะได้ตัว Seed นะครับ ที่เป็นเหรียญรางวัลเนี่ยเป็น0นะ คือพูดง่ายๆเกมนี้ถ้าแพ้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ได้แต่ EXP อย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นคือ ผมว่าการเลือกตัวเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ พอเราตีหนึ่งครั้งนะครับ Energy ของตัวของเราเนี่ยจะลดลงไปนะครับ ตัวละครของเราเนี่ยจะลดลงไป 20 นะครับ ซึ่ง Energy เนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ 100 นะครับ แล้วก็ จะ regenerate ครับ 10 ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ หมายความว่า 100%เนี่ยก็คือต้องรอ 10 ชั่วโมงนั่นเอง แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าคุณมีตัวเหรียญ T นะครับ ที่อยู่ใน Seeder Finance นะครับ เราก็จะสามารถ มีโบนัสในค่า generate ครับ ก็ตรงนี้นะครับ ถ้าหากเรามีตัว T เพิ่มขึ้นนะครับ เราก็จะมีตัว level เพิ่มขึ้นนะครับ ก็สูงสุดที่ 1,500 T นะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น 20%นะครับ ก็ใช้เวลาในการฟื้นฟูอยู่ที่ประมาณ 8 ชั่วโมงนะ ก็ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะลงทุนกับ T ด้วยไหมนะครับ แต่ว่าตัว T เนี่ย ถ้าสมมติเราซื้อมาเนี่ย เราก็สามารถโยนไปลงในฟาร์มได้เช่นกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็ แล้วแต่นะครับว่าจะลงทุนในส่วนของ T เพิ่มขึ้นไหมนะครับ ถ้าไม่ลงทุนเพิ่มนะครับ ก็ รอนะครับ ทุกๆ 1 ชั่วโมงก็จะได้ 10 Energy นะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปลองตีอีกทีนึงนะครับ คือตอนนี้ผมสามารถตีได้ทั้งหมด 4 รอบอีก 4 รอบนะครับ คือถ้าเต็ม 100 ก็โจมตีได้ 5 รอบเนาะ เดี๋ยวเราไปโจมตีกันให้ครบแล้วกันนะครับ ก็กดที่ Arena เหมือนเดิมนะครับ กด Battle นะครับ เลือกตัวที่ ค่า status น้อยที่สุดครับเพื่อโอกาสเราชนะที่มากที่สุดนะอธิบาย gameplay อีกนิดนึงนะครับก็คือเกมนี้นะครับจะมีธาตุด้วยกัน3ธาตุนะครับก็คือธาตุลมธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำนะครับก็จะมีโบนัสเรื่องของธาตุด้วยนะครับ คือธาตุลมนะครับก็จะชนะธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำก็ชนะธาตุไฟนะครับแล้วก็ธาตุไฟก็จะชนะธาตุลมนะครับถ้าเราธาตุไฟเนี่ยไปตีธาตุลมเราก็จะตีแรงขึ้นนะครับถ้าไปตีธาตุน้ำเราก็ตีเบาลงนะครับก็จะเป็นวนกันเป็นวงกลมนะครับในอนาคตเห็นมันจะมีธาตุอื่นๆเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็รอดูในอนาคตเช่นกันนะครับ และนอกจากนี้นะครับการ action ต่างๆนะครับในเกมเนี่ยก็จะเป็น off-chain นะครับก็คือไม่อยู่ใน chain ดังนั้นเราจะไม่เสียค่าแก๊สนะครับเวลาที่เราอยู่ในเกมแล้วนะครับแต่ว่าจะเสียค่าแก๊สนะครับในการที่จะ bridge ตัวละครเข้าออกหรือ bridge โทเก้นเข้าออกนะครับซึ่งตรงนี้จะมีติดนิดนึงนะครับก็คือค่า contract นะครับมันจะมีค่า contract fee อยู่นะครับก็ตกการดึงเงินออกมาครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ2ดอลนะครับก็เพราะฉะนั้นนะครับการที่จะ bridge เงินเข้าหรือเงินออกนะครับก็ดูความคุ้มค่าในการ bridge ด้วยนะครับคือต้องดูค่าเงินก่อนด้วยนะว่า เราเอาเงินจำนวนเท่านี้เอาโทเค็นจำนวนเท่านี้ออกเนี่ยเราจะคุ้มค่ากับค่า fee หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูการถอนเงินออกมาก่อนแล้วกันนะก็คือลองถอนให้ดูสดๆเลยแล้วกัน ก็ตรงนี้เรามี87เหรียญเนาะ ก็ โอเคตอนนี้เกมเราตรงนี้ปิดไปได้เลยนะครับ ก็เข้าตรง SeederVerse นะครับกดตรง transfer token เนาะเมื่อกี้มีเท่าไหร่นะ เมื่อกี้เรามีเท่าไหร่80 87ใช่ไหม87เนาะ เราจะทำการ transfer ออกมานะครับก็กด out of Seeder นะครับแล้วก็87ก็จะเสียค่าฟรีประมาณ 4.35 นะครับได้ประมาณ82เนาะกด withdraw นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมถอน Seed ออกมาได้แล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับถอนออกมาแล้วเราก็จะได้เหรียญ Seed เข้ามาในกระเป๋านะครับตอนนี้เหรียญ Seed เข้ามาในกระเป๋าผมแล้วนะครับ 82.65 Seed นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม SeederVerse เพื่อนๆมีความเห็นกันยังไงบ้างครับก็สามารถ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าเฮ้ยรู้สึกยังไงเกมมันน่าเล่นไหมตัวละครมันน่ารักไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับถ้าหากคุณถูกใจคลิปของผมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel ผมด้วยนะครับผมมีคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยมาพูดคุยกับคุณเรื่อยๆนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยครับแล้วยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ